ข้อผิดพลาดที่แย่ที่สุดเลยนะในการใช้ชีวิตเนี่ยมันคือการเชื่อคนอื่นโดยที่แม่งไม่เคยตั้งคำถามเว้ยว่าเออมันทำไมวะ คือการตั้งคำถามเนี้ยมันคือการตั้งคำถามถามกับตัวเองนึกออกปะว่าเฮ้อแล้วมันคืออะไรแล้วทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบสงสัยอะมันคือเอะใจหรือมันคือการ ตั้งคำถามกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องที่เขาบอกเรื่องที่พ่อแม่บอกเรื่องที่เพื่อนบอกหรือเรื่องที่ใครก็แล้วแต่บอกอะเราก็เอาเอามาตั้งคำถามนึกออกปะแล้วเราก็หาคำตอบด้วยตัวเองไม่ใช่แบบว่าใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่มีคำถามอะไรเลยใช้ชีวิตแบบโอ้โหพ่อแม่ชี้นิ้วว่าให้ไปเป็นหมอแป้งไปเป็นเลยโดยที่แม่งไม่รู้ว่าชอบเปล่า อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเพื่อนบอกเฮ้ยลองดิลองแบบเนี่ยกินเหล้าดิลองสูบบุหรี่ดิก็แม่งก็ไม่ตั้งคำถามว่าเออกูกินทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเออแม่งก็ไปเชื่อเขาเสร็จแล้วมันก็ลงมือทำแล้วสุดท้ายแล้วคือแบบชีวิตคือเราแม่งใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่นอะแต่ว่าคุณอย่าลืมนะเว้ยว่าแบบจริงๆแล้วอะคนที่เขาใช้ชีวิตคนที่เขามาบอกคุณว่าให้ใช้ชีวิตยังไงอะคนนั้นเขาอยู่กับคุณได้นานแค่ไหนอะเขาอยู่กับคุณแป๊บเดียวยิ่งเพื่อนคุณเขามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หายไปแล้วนึกออกปะหรือพ่อแม่คุณวันนั้นมันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่นึกออกปะแต่ว่าคนที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองอะคนที่จะต้องใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็คือตัวคุณเองอะแล้วทำไมคุณถึงใช้ชีวิตเพื่อทำตามคนอื่นวะเออคุณต้องฟังหัวใจตัวเองวันนี้ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบว่าใช้ชีวิตตามแบบ ตามสังคมบอกอะเออถ้าคุณอยากเป็นคนส่วนใหญ่ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าคุณอยากเป็นคนที่แม่งเก่งอยากแม่งประสบความสำเร็จคุณแม่งต้องทำตามคนส่วนน้อยเว้ยคุณต้องรู้คุณต้องหัดสงสัยคุณต้องหัดรู้จักตั้งคำถามในชีวิตอะนี่คือครูเสียเวลามานานมากเพราะครูแม่งไม่เคยตั้งคำถามไม่ไม่ไม่มีใครเคยสอนเลยว่าชีวิตมันต้องถามตัวเองว่ามันชอบอะไรว่ามันเป็นอะไรก็เลยใช้เวลาไปเนี่ยสิบปีเนี่ยในการที่แม่งไม่รู้ตัวเองดังนั้นวันนี้คุณเจอครูคุณโคตรโชคดี ไปตั้งคำถามกับตัวเองแล้วไปหาคำตอบซะนะโอเควันนี้นะก็ถ้าชอบอาหารสมองสองนาทีแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะวันนี้ครูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ